ผนังด้านหน้าแทนที่เราจะทาสีก็จะเป็นแบบนี้ครับปูกระเบื้องแล้วก็จะเป็น ขอบทองเล่นลาย ประมาณนี้ครับ ผนังด้านในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปูกระเบื้องขึ้นไปเลยแล้วก็จะใส่ คิ้วทองใส่ลงไป เป็นแบบนี้ครับ ในห้องนอนนะครับในห้องนอนก็จะมีการปูกระเบื้องขึ้นไปบริเวณที่เรียกว่าเตียงนอนนะครับแล้วก็จะใส่คิ้วทองเหมือนกับกรอบรูปประมาณนี้ครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาอัปเดตบ้านสักหน่อยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในเรื่องของงานกระเบื้องนะครับตามที่เห็นเลยนะครับ บ้านผมก็ไปดูหลายๆหลังมาครับก็ได้เห็นหลายๆที่เขาได้ทำก็เกิดการประยุกต์แล้วก็นำมา ทำเป็นในรูปแบบสไตล์ที่เป็นเราตามที่เห็นนะครับ ผนังโดยส่วนใหญ่ก็จะทาสีครับแต่ว่าก็ได้เห็นบ้าน หลังนึงนะครับที่อยู่ทางอำเภอท่าตูมนะครับท่านได้ ปูกระเบื้องนะครับผมก็เลยโอ้สวยดีนะครับก็เลยจัดมาเลยครับแต่กระเบื้องก็อาจจะเป็นคนละลายนะครับแฟนผมก็ชอบสีขาวนะครับแล้วก็ลายก็ตามที่เห็นนะครับออกเทาๆนิดๆครับก็จะมีขอบมุมนี้ใส่เป็นคิ้วทองครับ คิ้วทองเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็นประมาณนี้ใส่ลงไปเส้นหนึ่งก็ มีหลายราคาครับสองเส้นที่ผมใช้นี่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับขนาดสิบสองมิลครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับ คิ้วทองตรงกลางนะครับจะอยู่ตรงกลางเส้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าบาทต่อเส้นนะครับประมาณนี้นะครับเส้นละสองเมตร ฝั่งทางด้านหน้านะครับตามที่เห็น ก็จะเป็นการปูกระเบื้อง ทั้งหมดเลยนะครับ มันทำความสะอาดง่ายครับเพราะว่าเวลาโดนฝุ่นโดนอะไรเวลาปัดกวาดถ้าเกิดว่าเป็นกระเบื้องแบบนี้การทำความสะอาดจะง่ายมากกว่าการที่มันจะเป็นแบบหินทรายนะครับบริเวณด้านในครับก็เหมือนกับบ้านทั่วๆไปที่มีการปูกระเบื้องตามที่เห็นครับเป็น เป็นแบบนี้ครับลายสีขาวนะครับลายคาดเทานะครับก็ขนาดหกสิบคูณหกสิบครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็บริเวณผนังครับก็ปูขึ้นทั้งหมดเลยนะครับกับเบื้องผนังกับกระเบื้องพื้นก็จะเหมือนกัน นะครับแต่ว่าผนังก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่า ผมจะใช้เป็นลวดลายที่เรียกว่าเป็นคิ้วทองครับเป็นแบบนี้ คล้ายๆกับเป็นกรอบรูปขนาดใหญ่ครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีประตูนะครับเป็นเป็นประตูห้องกั้นเข้ามานะครับก็รอดูนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะเป็นยังไงแต่ว่าตอนนี้พามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับคนที่จะสร้างบ้านหรือกำลังที่จะทำอยู่ตอนนี้นะครับอย่างน้อยก็จะได้เห็นมุมมองในการที่เราจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าบ้านหลายๆหลังเนี่ย อาจจะยังคิดอยู่ว่าจะต้องตกแต่งยังไงแบบไหนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับฝั่งทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณที่จะติดทีวีนะครับเห็นไหมครับเห็นปลั๊กไฟแล้วก็สายสัญญาณไว้อยู่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะก็จะมีขอบทองคิ้วทองตามที่เห็นครับ บริเวณ นี่ครับบริเวณที่เป็นหน้าต่างครับเห็นไหมครับใส่คิ้วทองลงไป ก็จะดูสวยงามขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าจะต้องการในรูปแบบไหนครับผมก็ พาทุกคนได้มานำเสนออีกรูปแบบหนึ่งเท่านั้นในการที่จะได้เห็นว่าการตกแต่งบ้านก็จะเป็นประมาณนี้แทนที่เราจะเป็นการแบบบุผนังนะครับประมาณนั้นข้างบนครับเป็นฝ้าสองชั้นนะครับก็รอดูว่าเมื่อทาสีเมื่อติดหลอดไฟแล้วจะออกมาในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกัน วันนี้จะเน้นไปที่รูปแบบของงานกระเบื้องนะครับ จะไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะครับซึ่งถ้าทั้งหมดยังไงก็รอติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับบ้านผมนี่จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องเก็บของนะครับชั้นล่างนะครับส่วนชั้นบนก็จะมีหนึ่งห้องที่มันเป็นห้องมินิคาเฟ่ก็รอดูครับ ห้องนอนจะอยู่ที่ สามจุดห้าคูณสี่ ครับเห็นไหมครับบริเวณ ห้องนอนก็จะเห็นไหมครับปูกระเบื้องบริเวณ เตียงนอนข้างบนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปเห็นอย่างที่บอกว่าไปเห็นแบบจากหลังของท่าตูมท่านได้ทำครับแต่ว่าสีของการปูกระเบื้องตรงนี้อาจจะแตกต่างกันนะครับของผม ก็จะเน้นเป็นออกสว่างๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟแล้ว ก็คือมันจะสว่างยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่มันเป็นสีอื่นมันอาจจะทึบๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบของเจ้าของบ้านครับ นี่ครับก็ ใส่คิ้วนะครับขอบทองแล้วก็คิ้วทองนะครับเป็นสองชั้นนะครับเป็นประมาณนี้ แต่เดี๋ยวถัดจากนั้นช่างก็จะมีการ ยาแนวนะครับมันก็จะออกมาเรียบร้อยกว่านี้อันนี้คือ เพิ่งจะเสร็จนะครับยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของการยาแนวนะครับ ประมาณนั้น อันนี้เป็นห้องนอนแรกห้องนอนที่สองเดี๋ยวเราเดินไปดูกันหน่อย ตอนนี้ช่างก็มานอนอยู่หน้างานเลยนะครับเพื่อที่จะให้งานมัน ไหลลื่นแล้วก็เป็นไปด้วยความรวดเร็ว นี่ทางด้านนี้ครับก็เช่นกันครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะ กว้างๆขึ้นมากว่าห้องนู้นหน่อย ประมาณนี้นะครับโดยรวมก็ถือว่าประทับใจนะครับพอใจกับผลงานที่ออกมา ประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับกับการที่ เราอยากจะ นำไป ทำบ้านแล้วก็ตกแต่งบ้านครับก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมครับ ย้อนกลับมานี่มันก็จะเป็นสีขาวนะฝั่งด้านนู้นนี่ครับขนาดยังไม่ได้เปิดฟงเปิดไฟเนี่ย ด้วยความที่มันเป็นสีขาวมันก็จะสะท้อนสะท้อนทำให้บ้านดูสว่างขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือมุมที่มองออกไปจากด้านนอกครับ แล้วฝั่งทางด้านนี้คือมุมที่มองเข้ามา ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็จะย้อนกลับไป บริเวณด้านหน้าบ้านครับ ก็คาดว่าอีกประมาณสัก สองสามเดือนนะครับกว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จนะครับ นี่ครับมองย้อนออกมา ก็โอเคนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะตกแต่งบ้านครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ รอชมนะครับว่าเมื่อเสร็จสิ้นแล้วจะออกมางดงามขนาดไหนครับ